มึงดูคนหน่อยนะสิเปิดเขากินเองแหละป้าลุง
ใช่ใช่พูดพูดใส่กระโตกพูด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 
สบายดียามแรงเด้อป้าลุงเอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน
สวัสดีค่ะพี่น้อง
โอ้ยมาหาสิกินข้าวกับหยังลูกป้าจะมาใส่ชุดหล่อแท้มื้อนี้อ่ะดีครับป้าลุงกันลูก ดีครับป้าลุง
ดู
เด้อ
ดูดู
ไอ้ดีครับป้าลุงดู
ดู
ใส่ชุดหล่อลีมื้อนี้เนาะ
ดู
เอาเอาพี่พี่จำพี่เอา
ป้าลูกป้าป้าป้องอะจ้ำลูกจ้ำอ่ะ อ่ะ
จำ
อันนั้นจ้ำปอดอืม
อืมเก่งเก่งเก่ง
อาใช้โตกป่ะ
ไปถูกอ่ะ
โอ้เก่งอลีมาใส่ชุดหล่อแท้มื้อนี้นะบ่
กินดีกว่า
อืมโอ้แซ่บอลี เด้อค่ะมาหาหิวน้ำเด้อนี่เด้อน้ำมาละเด้อ อืมมาละหิวน้ำมาละกินแล้วเด้อ อ
อืมเออืเก่ง
ม เก่งอลีเนาะ
เออห้ามกินมันหนักได้ได้
อืม
เนี่ย
หิวน้ำก็กินน้ำเด้อลูกเด้อ ออกกันอยู่บ้านไม้พาไอ้ธันวาหน่อยมานอนบ้านเนี่ย บ้านแม่ใหญ่
เกี่ยวขอตอนง่าย
มาเกี่ยวข้าวซอยแม่ใหญ่ เนาะบักละ จำป้อนอีกบ่ลูก เอามาเลยแม่ลูก เอาป้อนน้องเลยแม่ ชุดเพิ่นก็งามใส่เออนาดก็ได้อุ้ลุยอยู่สมบูรณ์ขนาด หืม กินลูก อืมกินกับเออนาดเด้อ จำป้อน น้ำเอื้อยนะลูก
ต้องทำนี่ทำ กินข้าวใหญ่ได้เยอะจำไหม
อืมได้ทำมา
ทำเก่ง
อืมจำน้ำปลาปองให้กิน แต่ชุดนี้หล่ออลีเนาะ แต่เสื้อแขนยาวให้อากาศหนาว เช้ากำลังสิต้มส่วนน้องงัวเด้อปลาลุงเอ้ย ตักหั่นแหละ
ห้ามห้ามก่อนห้ามกินอยู่
มาห้ามบ่กินเด้
ฮะ
บ่กิน
บ่กินบ่บ่กินก็บ่กินอะไร
ฮึ บ่กินบ่ตักเทลงหม้อคือเก่าให้ซั่วไว้
อืม กินแต่ปลากระป๋องมาแล้ว เนาะ
อืมห้ามบ่กินกินบ่เป็นดอกอ่ะ โอ้โอ้โอ้คือกุ้มๆแล้วพู
ฮะฮะ
เฮ็ดน่ะก็บ่ได้บ่หลายโอ้กินเก่งอะลีปะลุงเอ้ย รอเอาผักแพรวมาตอนนี้พี่น้องเอ้ย
อันนี้ใส่บ่ข้าวบัวเลย
ใส่หั่นแหละเฮ้ย
นี่ก็บ่ใส่
ใส่หั่นหั่น นี่กำลังสวนน้องงัว
นี่ก็ไม่ใส่บ่พี่บ่ไฟ
ยกเขาเด้
โอ้มาหามกินข้าวกับเอื้อยโลมาหามเห็นจากความเนาะ กินลูกกิน ใช้น้ำมาหามเด้กินน้ำแล้วบ่
เอาน้ำครับ
อืมกิน พันอยากบ่ ฮะ
ทำมาจากไปสัก น่ะอ้าวทำมานั่งลงมานั่งลง
อืมกินชิ้นปลาเพิ่นว่าชิ้นปลาให้เนาะ
อ๋อ กินกินปลาบอกห้ามเอ้ย
ซ้ำไม่คั่วมันแซ่บเด้อปลากระป๋องอะเนาะ ข้าวมันซ้ำไม่คั่วบ่แซ่บเพิ่นบ่อยากกินข้าวนะกินได้ชิ้นนะ
ก็ไม่อยากดิ
หืม ไปใช้บัดนี้ ไปทางไหน กินข้าวก่อนถ้าแม่กินข้าวแล้วก่อนแม่จะพาเขาในเฮือนดอกเด้อ อืม
มาทำเลยกินข้าวกันเด้อ
อืมเอื้อยกินข้าวก่อนเด้อเอื้อยบ่ะ กินเอื้อยก่อน
เอาเลยกินข้าวมามาครับ เอากินข้าวนี่
อืมมากินข้าวเด้อ
ชิมมันก่อนอันดับแรก
ชิมดูผ่านหรือบ่ผ่าน
เป็นอะไรขาดยังขาด
ต้มซั่วน้องงัว
โอ้มันฝึกหนาคักแต่ว่า
ชิมดู
มันพอยัง
ใช่ ใช่ขัวหอมๆนะบ่
โอ้ลืมกับขวกูลืม
นี่
ลืมกับขวนี่นี่นี่
ใช่
มันจะพอมันจะบุหอมมาแล้วสวัสดีพี่น้องกินข้าวกันเด้อ
กำลังจะท่วงมาจ้ะ ผู้ท่านผู้ซิมคนน่ะ
ไม่ อยู่กับว่าร่วงแล้ว
อ่ะ อ่ะทะลุนมาดิพ่อปะ
กูใช้น้ำหมอนั่น พ่อพริกขาดบอกพริกใส่
ต้มน้องงัวพี่น้อง
แล้ว
เมื่อไรลูก
ตัวแม่แล้วตัวทุกคนเลยนะ
จัก
จะไม่ให้ตัวทึก บ่จัก
ดูหู
เดี๋ยวเอาเขาหน้า
ตัวแม่
พ่อยังเอาใส่
เด็กตัวแม่
จาง
เดี๋ยวป้อนน้องงัวแหละ
ตัวพ่อง่วงบ่
อืมเบิ่ง
ใส่ลงในหม้อ ห้ำกินข้าว
ต่างคืออยู่
นี่
น้ำหน่อย
พอดีพอดี
กินกระปุนกบได้เนาะกินกระปุนกบแซ่บได้
เอาไปใช้จุดเดียวบ่
อืมนี่เอา
เอาน้ำกัน มาให้เลยเขาใหม่ได้เนาะ
กินหมูเก้า
บวงพัน
ผมว่า
บวงมา
คือผมกินบ่
น้องง่วงมันต้องใส่กับผักแพรว
นะ
กันดี
มันคือกินหยัง
กินหยัง
กินน่ะน้องง่วนกินได้
น้องง่วงกินน้อง
เอาน้ำบ่
น้องแบบ กำมันกินแค่น้อง
ไปแทงใบน้ำเขาบ่
กูควรตั้งใจดอก
ตัว
เจ้าเจ้ากูจะเรียนกันเลยเยอะเจ้ากูจะเรียนกันเนี่ยแค่ เจ้าเสียเยอะเก้าบาทเลย
อืม
ไม่ใช่ใจเลย เงินในงานอยากมันได้
โอ้ย
อืมนั่นแหละ
มันงาน
มันจะช้อนไปถึงยังไงแล้ว
ตัวถึงหาได้เนาะ
นี่ครับมันจะบาดมือไป
มันมาอย่าง
อหย่างวะ
มันนอนกี่โก้มันตัวต่ำๆ
บ่
เกี่ยมมันแบบเมื่อไรเมื่อใหม่เลย มันก็เคาะก็พักอย่างเงี้ย
กันอยู่ผู้เดียวเลยหัว
อย่างนั้นกินเนี้ยอยู่ตีห้างอยู่ต่ำๆ
เดี๋ยวด่านได้บ่
มันยากนั่นนี่คน ยี่ห้อนี้มันยาก แป้วหรือป้าอยู่
เนาะ
ป้าผมเอามาปลูกแล้ว
เอามาปลูก เอามาปลูกไหม
เป็นอะไรอ่ะเราอึด
มันจักผมเห็น
แสบอยู่อัน
มันก็กรอบๆกินกับป่นกบยังแซ่บเนาะ เรามาเอาปลาเอากบเราบอกทุกคน
แม่จะว่ากูเห็น
อืม
แล้วมากบกินแล้วกบแกงกบกิน
ให้บวบเอา
อ๋อไม่หมัก
แกงกบ แจ็คเป็นไพ่ไปเอาวันเฮ็ดเนาะเอาเดี๋ยว
ไป อืม
เอาเป็นป้าอยู่เหรอ
นี่ นี่นั่นมันมาปากกระป๋องยัง
กินปลากระป๋อง
พอแล้วพอแล้ว มัน เอ้ยหนังเชื่อแล้วเนาะ
เพื่อนดอก
เอาน้ำตามที่สุดบ่
ไป
เขาได้มันกินใช่ กินน้ำเขาบ่
อืม
มันมากินสิ
รักกูเห็นหัวหน้าเดี๋ยวนี้
อืมนะ
เทือมันก็กินเทือมันก็บ่กินมันกินไปทั่วแล้ว มันก็ซื้อของของเขา
อืม
กินได้ไม่เลือกนะ
มาอะไรบ้างกัน
มันจะต่อก่อนเหรอยกเดินเหรอ
เนี่ยไปก็บ่ายเลย งั้นผมหลุดออก
บอกเลยเนาะ
บ่ายแล้วเราจะออก
ครับ
นะ
ลอยเท่าไรอยู่บ้านทางเขา
เอ็มละ
ใช่สอบเท่าไหร่
หก หก
ทำกันหมดเนาะ
หกกูเจ็ดหมื่น ขอตัดเลย
ขอตั้งเจ็บแล้ว
ก็เลยหมกปล่อยคนล้างตู้เย็น
มันมีคนอีกแล้ว คนคนคนเขาแนวคนแนวการทำคนเขามีคนเหนียวสิแพงอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันกับบุมีเลย
อืม
พูดไม่เดี่ยวเนี่ยลุงหน่อยเลย
บุญบุญสามห้องเอ้ยมากะมือในบ้านคึมบ่
หาถึงเครื่อง
ใช่บุญนะคะ
มือเมื่อคืนนี่ที่เสียดาย
อืม
มันก็บ่ไป
โอ้บักเนี่ย
มันก็บ่ไป
เขาบอกครับบอกกลางคืนบอกแค่นี้
ขอบคุณเดี๋ยว
ลงห้ามบ่ไปเครื่องบ่ไป
เด็ดไหมคะ
อยู่นะผมมาบ้าน
เดี๋ยวก็ไม่
ถ้าไปไปไปกับลูกมึงนี่มึงเห็นได้อยู่นี่ มันบ่ไหวบ่ลูกก็นอนลูกก็นอน
บ่แล้วลูกบอกว่าพอมาห้ามเอาแล้ว
อืม
เอาไป
สิตั้งไปเบิ่งหมอลำนี่
อืม
ฮะเชื่อกิน
อ๋อ
ฮะเที่ยว
มาเลาะเบิ่งแล้วผมบ่ได้ไป
เงินบ่ส่วนมึงบ่เอาพวงไป
มัน
ขนมบักคำบางเว้นเนียนเหลืออยู่
พอมาห้ามบ่ไป อยากเบิ่งหมอลำนะ เจ้าก็ไปดูหมอลำ
ไป
อ่ะอ่ะ
นอนอยู่ นั่นน่ะ
อันนี้ขนมไป
ของน้องของน้อง มาใส่ตู้สิ
ตัวเอาไปเซ็ตตัวหญิงดูหมด
อืมเอามาเหรอ
มันเย็นมันละลายไปแหละ
นี่ปีทำอิฐนั่น ปีปองซื้อรถใหม่นั่นซื้อรถอีตัวรุ่นใดนั่น
อืม อืมไปดู
ไปดูปีนั้นเพราะว่าบัดนี้ต่อมาแล้ว เคยเบิ่งแต่ว่าขนาดนั้นแต่กูบ่ค่อยไปปานใดนะ
อืม
ปีนี้บ่เคยได้เบิ่งกูเลยไปซื่อ ไปเบิ่งว่าเออ ขนาดนั้นเบิ่งแล้วนี่ขนาดนี้เบิ่งแล้วนี่เลย
มันคือใครมานะ เบิ่งแล้วก็เบิ่งอีก
อืม
ทำไม
เอาละไปไหนแล้ว
วงไงแล้วมันคืน
มันร่วงข้างหลังมา
ไง
เต็มวง บ้านนั้นมัน เขาจ้างแค่เครื่องวงหนูไปจะเบิ่งเขาวงเวทีไงอืมจำนวน
ทำไมมันวงมันเผ็ดอะไรนะโอ้ยคนนะไปไล่ค่ะ
เอาไป นั่งถือนะ
ก็มันมือนี่นะมีหมอหมอลำมาแล้วไปได้มั้ย
นั่นเลย เขาเห็นไปเมื่อวาน
เอาเอาเอาไปเฮ็ดหยังก็น้องฮะ น้องนอนโจมก็บ่ขึ้นดอก <laughs> โจมมันหยัง
เดี๋ยวจมมันมันนอน
อย่าเปลืองแต่ให้นอนมอน
อืม
อืม
ไอ้น้อง
จมมัน
ใช้มาเห็นแล้วไหน
อย่าโจมน้องไปนอนใส่มอนให้เขาแผ่ปูไว้นั่นโจมบ่ขึ้น
เออ
อืม
อย่าให้น้องนอนกินอยู่หันนะลูกน้อง
โจมน้องมันนั้น
จมมันจมมันจมมันจม
นอนกินอยู่หันแล้ว
มันสิอุ้มมันได้บ่
อืม
อืม
ยังพอนะ
เพิ่นแข้งขี้เกียจเพิ่นกระท่วงแข้งขี้เกียจแข้งขี้เกียจมันท่วงโลดเพิ่นน้อยอ่ะ
เพิ่นจะให้ น้องไปนอนนั่นมองแค่ปูนี่
นอกของสุดมัน
เห็นอยู่ไสลูก
นอนตอนไหนก็
นอนอยู่นี่แหละ ห้ามอย่าหายเด้อ คนหูเด้อสุดยอดเก่ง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  เก่ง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 
มันพอแล้วฮะมันพอแล้วฮะนี่ผมบอกเลยนะ
อืม บอดอกบอหายดอกติดแม่คือแล้วหลายกว่า แนวนอนน้ำแม่ พอกันนอนอยู่หัก บอน บ่ได้นอนขักใกล้กันหันเด้ บอกกันใหม่เด้อพี่น้อง